สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช และเนื้อหาที่เราจะมาพูดกันในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เดโรซา เพราะว่านอกจากเรื่องราวในเนื้อเรื่องหลักที่อยู่ในภาควาโนะในตอนนี้เนี่ย มันก็จะมีเนื้อเรื่องเสริมที่อยู่ในภาคหน้าปกใช่ไหม ที่เรื่องราวทั้งหมดนั้นมันจะเกิดขึ้นที่เดโรซา โดยเรื่องราวพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องราวที่น่าสนใจนะว่าเรื่องราวที่เดโรซาเนี่ย มันจะเป็นเรื่องราวที่จะปูสู่บทต่อไปในอนาคตหรือไม่ โดยเนื้อเรื่องคร่าวๆในหน้าปกหรือว่า mini story ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ ที่ลอร่าและก็ชิฟฟ่อนนั้นได้เจอกัน โดยที่มีพวกของคาโปเน่ได้เป็นคนช่วยเหลือนะฮะ แล้วก็จะมีเรื่องราวที่เผ่าทอนทอตต้าเนี่ย เจอคนรอดตายที่อาศัยเรือของบิ๊กมัมมา ซึ่งคนคนนั้นก็ไม่ใช่ใครเขาคือปอน ที่เป็นหนึ่งในอดีตสามีของบิ๊กมัม และแถมเขายังเป็นพ่อแท้ๆของลอร่าและก็ชิฟฟ่อนอีกด้วยนะฮะ เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่เดโรซามันก็น่าสนใจนะว่าพวกเขาเนี่ย จะเป็นตัวแปรสำคัญอะไรต่อเหตุการณ์ในอนาคตหรือไม่ เพราะว่าในเรื่องก่อนหน้านี้ในภาคโฮเค้กนี่ก็อย่างที่รู้กันดีนะพวกเบสเนี่ย ได้ทำการร่วมมือกับพวกลูฟี่ในการลอบสังหารบิ๊กมัม แต่ว่าพวกเขานั้นก็ทำพลาดก็เลยลงเอยทำให้พวกเขาเนี่ย ต้องหนีออกมาจากเกาะโฮเค้กในที่สุด และหลังจากที่หนีมาก็เกิดเหตุที่ชิฟฟ่อนเนี่ย ถูกลักพาตัวไปพวกของคาโปเน่ก็เลยต้องไปช่วยเหลือ แต่ว่าหลังจากที่ช่วยมาเสร็จก็ต้องงงนะฮะ เพราะว่าคนที่ก็อตตินั้นช่วยเหลือมาไม่ใช่ชิฟฟ่อน แต่ว่ากลับเป็นลอร่าที่เป็นพี่น้องฝาแฝดของชิฟฟ่อน และด้วยเหตุนี้ก็เลยทำให้ลอร่าและก็ชิฟฟ่อนนั้นได้เจอกันอีกครั้ง หลังจากที่พวกเขานั้นแยกจากกันมานาน และการเจอกันในครั้งนี้มันก็จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจนะฮะ ซึ่งนั่นก็คืออย่างที่ผมพูดไปว่าคาโปเน่ก่อนหน้านี้เนี่ย เขานั้นได้ร่วมมือกับลูฟี่ในการลอบสังหารบิ๊กมัม และบิ๊กมัมนั่นก็คือแม่ของลอร่าและก็ชิฟฟ่อน ซึ่งตัวละครของลอร่าในภาคทิลบาร์กเนี่ย ถ้าเกิดว่าใครจำกันได้คือหมูป่าตัวนั้นนะฮะ และแถมในตอนที่ลอร่านั้นกลับเข้าร่างเนี่ย พวกเขานั้นก็ยังได้รับการช่วยเหลือจากกลุ่มหมวกฟางอีกด้วย มันก็เลยทำให้ในตอนนี้พวกลอร่านั้นติดหนี้บุญคุณลูฟี่เป็นอย่างมากนะฮะ และด้วยเหตุผลนี้มันก็เลยน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดคาโปเน่เนี่ย เล่าเรื่องราวการร่วมมือกันกับพวกลูฟี่นะฮะ ให้ลอร่านั้นฟังจะเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าในตอนนี้ข่าวที่ว่าไคโดและก็บิ๊กมัมในตอนนี้เนี่ยอยู่ที่วาโนะและพวกลูฟี่นั่นก็อยู่ที่นั่นนั่นก็ดังไปทั่ว เพราะฉะนั้นมันก็เลยยิ่งน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดลอร่ารู้เรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ย มันจะมีโอกาสหรือไม่ที่พวกเขาและพวกคาโปเน่เนี่ย จะมีโอกาสไปที่วาโนะเพื่อช่วยเหลือพวกลูฟี่ แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็น่าจะมีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นก่อนนั้นคือ เรื่องราวที่ว่าปอนนั้นรอดตายจากภาคโฮเค้ก และการรอดตายในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นข่าวดีนะฮะ เพราะว่าในเนื้อเรื่องต่อจากนี้ก็น่าจะมีฉากที่พ่อลูกเนี่ย ได้เจอกันอีกครั้งหลังจากไม่ได้เจอกันมานาน แล้วก็อย่าลืมนะว่าคนที่ไปเจอปอนเนี่ย ที่รอดตายแล้วก็อาศัยเรือของบิ๊กมัมนั้นลอยมานะฮะ นั่นก็คือเผ่าทอนทอต้า ที่พวกเขานั้นก็เป็นหนึ่งในกองเรือของกลุ่มหมวกฟางเช่นเดียวกัน และถ้าเกิดพวกเขาอยู่พร้อมหน้ากันขึ้นมาก็น่าจะเป็นคนพูดถึงนะฮะ ลูฟี่หรือว่ากลุ่มหมวกฟางที่อยู่ในภาควาโนะ และถ้าเกิดว่าเลโอหรือว่าเผ่าทอนทัตต้านั้นรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพวกลูฟี่เนี่ยที่กำลังไปต่อสู้กับไคโดที่วาโนะนะฮะ มันก็จะมีโอกาสสูงมากๆที่พวกเลโอเนี่ย อาจจะตามไปสมทบพวกลูฟี่ในการต่อสู้ในศึกสุดท้ายก็เป็นได้ และนอกจากเผ่าทอนทัตต้าที่เป็นกองเรือของกลุ่มหมวกฟางเนี่ย มันก็จะยังมีคนอื่นอีกมากมายนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นพวกบาโทโลมิโอพวกโคลัมบัสพวกดอนไซอะไรพวกนี้ ซึ่งผมก็คิดว่าพวกเขานั้นน่าจะมีช่องทางการติดต่อกัน เพราะฉะนั้นจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่เดโรซานี่มันก็เลยน่าสนใจนะฮะ ว่ามันจะเป็นการปูเรื่องราวไปสู่กองเรือของกลุ่มหมวกฟางหรือไม่ และการที่เผ่าทอนทัตต้าได้กลับมาที่เดโรซาแล้วมันก็น่าจะหมายความว่า พวกคนที่ไปงานประชุมโลกทุกคนเนี่ย ก็น่าจะได้กลับไปยังเมืองหรือว่าประเทศของตัวเองเรียบร้อยแล้ว และนั่นก็หมายถึงดอนไซที่ไปเข้าร่วมงานประชุมโลกด้วยนะฮะ เพราะว่าเขานั้นได้บอกไว้ว่าหลังงานประชุมโลกเนี่ย เขาก็จะถอนตัวแล้วก็ไปเป็นโจรสลัดอย่างเต็มที่ ซึ่งจากคำพูดนี้มันก็เหมือนจะปูเนื้อเรื่องไกลๆนะว่าดอนไซเนี่ยกำลังจะออกเรือแล้วไปเป็นโจรสลัด และแถมก่อนหน้านี้ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับกองเรือของกลุ่มหมวกฟางด้วยนะฮะ ว่าพวกเขาแต่ละคนนั้นก็กำลังเตรียมตัว แล้วก็ก่อตั้งกลุ่มโจรสลัดของตัวเองขึ้นมา และเมื่อมีเหตุการณ์เนื้อเรื่อง mini story ขึ้นมาเนี่ย ผมก็เลยคิดว่าเนื้อเรื่องในตอนนี้มันน่าสนใจนะฮะ ว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องที่อาจารย์โอดาเนี่ย จะปูเนื้อเรื่องให้แก่กองเรือของกลุ่มหมวกฟางหรือไม่ ให้พวกเขานั้นรู้เรื่องราวของพวกลูฟี่นะฮะ แล้วก็ได้เดินทางไปช่วยเหลือพวกลูฟี่ที่วาโนะในที่สุด เพราะว่ายังไงซะเนื้อเรื่องในตอนนี้ก็เข้าสู่ศึกสุดท้าย และแถมพวกเนโกะมามุชินั้นก็ยังไม่มา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะให้การต่อสู้ในศึกสุดท้ายในอลังการเนี่ย ผมคิดว่าพวกกองเรือของกลุ่มหมวกฟางนั้นก็น่าจะเป็นอะไรที่ขาดไปไม่ได้ และนอกจากนี้การที่ชิฟฟ่อนและก็ลอร่านั้นเจอกันเนี่ย มันก็อาจจะมีการปูเนื้อเรื่องสู่ภาคเอลบาฟเล็กน้อยนะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่รู้กันดีนะว่าที่เอลบาฟเนี่ย มีเจ้าชายโลกิที่เคยจะแต่งงานกับลอร่า แต่ว่าลอร่าก็ดันหนีงานแต่งงานมาซะงั้น มันก็เลยทำให้บิ๊กมัมนั้นโกรธกับเรื่องนี้เป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอดูกันนะฮะ ว่าเนื้อเรื่องในภาคเดโรซ่าในตอนนี้เนี่ย มันจะเป็นการปูเนื้อเรื่องไปสู่เนื้อหาในอนาคตหรือไม่ แต่ว่าผมคิดว่าการที่เผ่าทอนทัตต้านั้นได้ปรากฏตัวออกมาเนี่ย มันก็น่าจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับกองเรือของกลุ่มหมวกฟางไม่มากก็น้อย โอเคและเนื้อหาในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้ และถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe หรือว่าคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยเดี๋ยวผมจะไปอ่านอย่างแน่นอน แล้ววันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนและเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ